เร็ว
ว่าไปก่อนช่วยได้บ่ได้ได้ เบิ่งเด้อโดโดเบิ่งเด้อ ค่อยๆย่างเด้อ
บ่ได้ยังไงเนี่ย
ใกล้จะสุกแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวเราที่เข้าแล้ว โอ้ทางที่ร่ม
สบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน
พี่น้อง
ตอนนี้ก็อยู่หน้าพี่น้องอยู่หน้าตีโน่กับดีโด กับมื้อนี้ออกมายังล่ะมื้อนี้ออกมายัง
เฮตูด
เห็นต้น <laughs> ออกมายามต้นพี่น้อง คือต้นพอตีโน่ดีโดเพิ่นใส่ไว้แล้วมื้อนี้ได้บ่ทันได้จามเนาะมื้อนี้เนาะ วานนี้เพิ่นมายามฝนตกวานนี้ได้หลายเพิ่นว่าแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้ยามมื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้องก็เลยมายาม กะจักสิได้หรือบ่อะไรพี่น้องจักสิมีหรือบ่มีมื้อนี้ <laughs> กะออกมาหน้าก็ถือข้าวมานำพี่น้องห่อข้าวแล้วก็ อันนี้ หมักเผ็ดปลาแดกเป็นนัว กับมีดพี่น้อง มีดหนึ่งอันแล้วก็มีน้ำจักตุกก็ล่ะน้ำหลายตุกอยู่เนาะ
สองสามหนึ่ง
4-5ตุกพุ่นแหละ4-5 2-3ตุกพุ่นแหละพี่น้อง
เอาแค่เลยไอ้กุ้งเซเว่นนะ
แล้วก็ ใส่เบ็ดตัวใด
เซเว่น
อันสุดก่อนนะก็เจ้าก็มากับอ้ายฮะ <laughs> ลืม <laughs> เอาพี่น้อง อันมื้อนี้ฮะถ้าว่า ไปยามต้อนพี่น้องยามต้อนยามไส้คันว่าได้นะก็ได้กินอันหยังปลาเนาะคันได้ปลาก็กินปลาพี่น้อง
ปลา ขับบ่ได้กันเด็กแย้ว
ถ้าว่า คันบ่ได้ได้กินแจ่วอันนี้ฮู้ชะตากรรมเลย <laughs> คือสุดก่อนพาน้องๆเพิ่นมาออกกิจกรรมมาหาอยู่หากินพี่น้อง ก็ได้กบเนาะ ได้จักตัวก็4โตหรือ3โต
ชี้
4โตเนาะโชคดีพี่น้องได้ครับบ่ได้ส่วนนั้นได้กิน
พี่แก้ว
พริกแจ่ว
ปลาแดกปลาแดกแกปลาแดกหนู
<laughs> กินแจ่วปลาแดก อันมาส่วนนี้ก็เลยเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง กาสิหมานหรือบ่หมานก็เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้พาเด็กๆกินแจ่วหรือว่าสิพาเด็กๆกินปลา กะ คันได้สิเฮ็ดหยังต้มเนาะคันได้เนาะคันว่าได้เด้อพี่น้องยังบ่ได้เลยว่ามาตามทางว่ากันต้มปลาบ่หรือว่าปิ้งปลาอ่ะ จักสิช่วยจักสิหมานเนาะว่าไปก่อน <laughs> ลุ้นๆไปพี่น้องไปเลยพี่น้องไปพี่น้อง
แม่น
ไปยามต้อนพี่น้องมันนี่ ยามต้อนยามไซ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เลยพี่น้อง <laughs> ตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้องตัวนี้ก็เลย ตะเวนกำลังแดง ไปยังแล้วยังมันสิค่ำก่อน ยังสิมาเฮ็ดกินอยู่ได้ขันใดครับบ่ได้นี่จ้ำแจ่วแล้วเฮา
บอกจังแจ้ว
หัดวานนี่ได้หลายบ่ล่ะวานนี่ บ่ ดิโด วานนี้มายามได้หลายบ่
หลาย
ได้หลายพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้จักจังได๋แหละ
ฝนตกตะวัน
<laughs> แล้วแต่บุญแต่กรรมเลยพี่น้องมื้อนี้
โอ้มังกะทิน
ใช่ ไป
หลาย
ยังล่ะ
เดี๋ยว
มันสิมืดก่อนเลย
งักนี่
ไกลขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังไกลเติบไปว่ะ ยานไกลกับคุ้มค่า เพราะว่าจะเฮ็ดกิจกรรมให้เด็กๆเขาหาอยู่หากินนะพี่น้อง จึงได้ดุมันต่อไป พี่น้องบรรยากาศยามแลง งามขนาดพี่น้องเอาเนาะใช่นางนะจ๊ะตานั่ง ตานั่งเอ้ยมาเร็วลูก <laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็ว น้องสาวเพิ่นเก็บ
กินมะขาม
มะขาม
กับแก้ว
สิพากันก้อยแจ่วกินส้มพี่น้องจังหน่อยอยู่เถียงนา
ยามตูดแล้ว
บ่ข้ามก่อนบ่ล่ะนี่
บ่คำรับเราไปบอกไก่
ผู้ดีเนาะผู้ดีกินข้าวแลง <laughs> จะได้กินข้าวกับมะขามแล้วนะวันนี้ <laughs> ไอพี่น้องทีมงาน หาอยู่หากินเฮา มาฮอดตอนแล้ว โอ้เผื่อจะฮอดไก่เติบพี่น้องเอ้ย แน่เอาไหมมาละนี่ ปลาตัวใหญ่แต่ละเอ้ย เป็นทางเลยบ่เนี่ย โอ้กี่คอยกี่คอย <laughs> ดีโดนกับพลาดเด้เด้เด้ ดีเลยดีล้มได้ ไอ้เบิ้งเบิ้งไอ้เบิ้งก่อนปลาตัว บักไงพี่น้องเอ้ยคิดว่าน้อยๆบ่ได้มันบ่ได้น้อยจังนี่เลย
ออกปาก
โอ้ มีหยังล่ะนะป่าบ่นะ โอ้ขาวๆครับป่าพี่น้องมันตายเนาะ
แม่น
มื้อนี้บ่ได้ยามมืดมือพี่น้อง <laughs> ว่าตายหมดแล้วบ่จังนี่สองปาก
อะไรเราไปยาม
อันนี้บอลห่างกับบอลถี่พี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ล่ะเห็นบ่ เอาจะได้ละดึงขึ้นมาพี่บ่
กูเอาแต่ปากมันโตไว้นี่แหละกูแกะอยู่นี่
โอ้เดี๋ยวไอ้ลงไปเด้อเสร็จเด้อ ไปแก้ตัวนั้นเด้อ อ่ะเดี๋ยวดูเบิ่งเกินไปเลย รักษาเท่าชีวิต
เด้อ
รักษาเกี่ยวเท่าชีวิตเด้อจ้าเด้อ บุมีปีกได้หลายนี่
หมูไม่ปิ้ง
ว้าวเลิกเทพี่น้องเลย
เดี๋ยวเอาแต่ปากมันอันนี้ก็ต้องยำยาเบาตัวนี้ก็ โตใช่แล้วแม่โต
เนาะ
แม่แม่ แม่แกเอาก่อน
จากลงมาต่อกัน
ว่าแม่หนู
โอ้
โอ้พี่น้องถูกแล้ว
โอ้ พี่น้องเอ้ยเออโอ้
เอาขึ้นมาเลย
นี่เอาที่เราพี่ นี่
จับเกะแล้วก็จับเดิน
พี่น้อง
แล้วเว้ย
ตัวคุณนะพี่น้อง
มา เอาเจาะพี่น้อง
เดี๋ยวจะได้บันนี้ขาดเส้นบานเนาะคิดว่าคิดว่า
เอ้ยคือรู้ว่ากินได้ดิ
เห็นปะ
นี่ทางนี้
นี่ก็ได้มันตื่น
เอาไหม
นี่ ໂອ້ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະ
ปากสุดยอดนะพี่น้อง
ວິທີຫາຢູ່ຫາກິນບ້ານນອກຂອງນາ.
อาจารย์ครับ
ມີທັງມົດແດງ ໂອ້ ແດງກະ ຫຼາຍ
ยัดใส่ข้อง
ເฮ้ย ถอกทำหมดเลยหรือเปล่า ไปเลือกไอ้พุ่นเนาะ
นี่ถอกใส่ข้อง
นะครับนะครับ เขาได้นะครับ เอาทั้งขี้ทั้งขวดเลยได้พี่น้อง
ปลาลงมามัน
ไม่ได้มันรุดเลย บ่ได้กินได้หลุดได้ปะโอ้มันต้องเอากระถางมาละเนาะ ว่าปะโอ้บ่ได้ละบ่ได้บ่ได้
ปลาพี่น้องสักแทนตัวนี้
บ่ได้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 จับเอาจับมาแต่ละตัว บ่ได้บ่ได้
เดี๋ยวไปเด้อพี่น้องอ่ะ
เฮ้ย
ไปละ
อีช่างนะ
ปลา
โอ้เอาจับแล้วจับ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 บ่จับจับมัน
จับ
เอออันนี้อ่ะที่ไว้ที่เอาก็ได้เอ้ย เอ้ย
เห็นไหมมัน
เดี๋ยวจกเอาจกเอาจก
มันลุด
บ่รู้บ่รู้บ่รู้
มาบ้างเนี่ย
จับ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 คนเลย บ่รู้บ่รู้ มาจับจับ
โน่ตัวปะไว้ที่เดินกอง
จับแน่น
จับจริง
ตอนเนาะ
เดี๋ยวมันจะ ลงมาพี่น้องละป้าป้านั่นละกันมาจับของให้อะไร
จับแน่นด้วยปะโคเขาใหญ่จับใหญ่ลงอะไร หนึ่งบางแน่
พี่น้อง เอาไปกันเลย มันสิตก ไหน ที่เหยื่อลายพี่น้องเลย
จบแล้ว เอาเนื้อก้อนพี่น้อง
นี่
จับป่า กี่เล็กเลย
ยานะ
โอ้ยคิดว่าปลาไปน้องแมน
ไม่โทษ
ไม่
ไม่ได้จับป่า
เดี๋ยวนะ ใช้ปลาใหญ่ใช่ไหมโอ้ยนี่
บัง
โอ้ปลาเข็ง
อย่าเดี๋ยว
จับจับคอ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 
จับคอก่อน
คอจับคอ หมดกระคัก
คุณจะคือครับนั้น
ตัวมันดิ้นแห้งๆใช่ไหม
นี่นะพี่น้อง
เออ
ปล่อยถึงเนื้อเลยจึงเลือกทีเดียว ตัวใหญ่รักดีเลย
ไม่เลยใหญ่เติมใหญ่เติมอ่ะที่ไหนที่ไปดีเด้อ
มัน
มันจุ๊บจุ๊บ มันเราสิมันเรื่อยๆ
มัน
โอ้เอาดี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 พี่น้อง
ว้ายมันกอด
พี่น้องเอ้ย แกจับจับจับ ต่ออีกต่ออีก
ไอ้กุ้งกำลังที่จับไอ้โหนจับก่อน
แค่จิโน่นะจับจับ
เอามาพี่น้องเอาน้อง
เห็นปะล่ะ
ด้วย
เห็นปะล่ะเห็นปะ
ที่แล้วเป็นเนาะ
เห็นปะ
ไม่ขอบตาย
เห็นปะ เห็น เห็นปะพี่น้อง เห็นปะเห็นมันจะมืดพี่น้องเด้อเดี๋ยวขึ้นเที่ยงจะได้ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
ต้องไปมา
พากระเทศยังล่ะนะ เก็บผักขะแยง พากันก้มเก็บผักขะแยงพี่น้อง หลายบ่ละหลายบ่ มึงกันนะ ปลาตัว หลายเต็มเนาะ ทางนั้นได้สับเบิ้ง ดิโด มาให้อ้ายเบิ้งเด้อ เออพอดีพอดี ใส่แกงป่าจังไหนพี่น้อง เบิ่งลาเจ้าได้หลายอยู่บ่เจ้า <laughs> ได้น้ำหมูอยู่บ่เจ้านะโอ้ได้อยู่เด้พี่น้องไปพี่น้อง ได้ปลาแล้วก็กลับเที่ยงบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ใหญ่
พอดีตะเวนสิตกเลยตอนนี้ บรรยากาศได้ขนาดพี่น้อง <laughs> หอดเที่ยงแล้วพี่น้องบัดนี้ เฮ็ดกินสู้เด็กน้อยกินพี่น้อง สู้ทีมงานเขากิน กินข้าวอยู่ไร่อยู่นาเด้อพี่น้องมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศ อยู่เฮ็ดกินกินข้าวแลงพี่น้อง กินข้าวแลงแล้วแล้วก็สิพาทีมงานกลับบัดนี้ กลับเข้าบ้านพุ่นแหละไปนอนบ้านทีแรกว่าตั้งใจสินอนเที่ยงพี่น้องแต่ว่า มันบ่มีเสื้อนอนนะพี่น้องบ่มีหยังเลยก็เลยสิกลับไปนอนอยู่บ้านต่อแต่ว่ากินข้าวกินน้ำแล้วเลยจึงกลับพี่น้องมาเบิกปลาพี่น้องมื้อนี้ ได้หลายเติบบ่โอ้ ปลาคอตัวบักใหญ่นึงพี่น้องโอ้ยไปแล้วไปแล้วเก็บเก็บแล้วเก็บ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 จับเอาจับเอา
จับเลยจับเลย เก็บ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 
เก็บใส่เก็บใส่
พี่น้องพี่น้องไง
เอ้ยสิไปแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ปลาคอตัวนึงอันนี้สิต้มพี่น้องอันส่วนปลาน้อยนี่มันตายพี่น้องน่าจะถึกแต่เช้านี่หมดแล้วเนาะเนาะ
แมน
มันตายไปแล้วน่าจะถึกแต่ตอนเช้าโอ้ยไปแล้ว
โอ้ยจับอีกแล้ว
ไปแล้วเก็บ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 
จับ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 เก็บเก็บเก็บมันจะไปแล้วมันจะไปมันจะไป
เก็บได้ป่ะเก็บได้ป่ะ
เก็บ ได้แล้ว
เออ ล้างปลาเต็มให้กินแล้วมันมาขี้คอยเด้อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเกิดนี่จับจับจับ
ขี้คอย มา ไปรีดน้ำต่อไปเด้อให้เด็กไป
เลย มา
ที่ตกน้ำ
เอาขี้คอยเด้อล่มหน่อยเด้อ
กินกันมาจะมาเลย
มีปิงปะ มีปิง
เฮ้ย ไอ้พวกนี้
สิหนาวแล้วสิบนสิหนาวแล้วพี่น้องวันนี้
นั่งนั่งนั่งนี่
โอ้ยมีไฟอยู่บนน้ำเนาะพี่น้อง มันยังลงเนาะ
พ่อพี่กาเลย
หลังจากเขา
หมวนน้ำเขาพี่น้องเอ้ยเริ่มเผ็ดกินได้พี่น้องวันนี้ค้างหม้อก่อน เอาหลายเติมน้ำเนาะ ประมาณนี้เต็มที่เลยมัน แล้วก็ ใส่ ส้มมะขามละที่น้องส้มมะขามมาเด้อ หัวชิงไข่ อันนี้เตรียมมาเตือนพี่น้อง แล้วก็เป็นยัง หัวชิงไข่ ส้มมะขามนี่แหละโอ้หาส้มมะขาม นะ โอเค ใส่ไปเลยหลายเติมแล้วเนาะ หมากหนึ่งนะพอบอก เนี่ยหนึ่ง <laughs> ยันส่ง ดิกอ่ะ แล้วก็ โอเคข้างไว้ก่อนบัดนี้พี่น้อง ใส่เกลือ โอเค บ่มีบ่วงในพี่น้องกะเลย แล้วก็แป้งนัว ผงนัวพี่น้อง เผ็ดหลายยันเด็กเขากินบ่ได้ มาเอาบ่วงให้อันนี้ละ โอเคแบบนี้ สุมไผ่ละสุมไผ่ โอ้ควันอุ่นควันเอาเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เอาตัวใหญ่กันเลยในนี้เนาะ
โอ้ย
เอาบีมันออกก็ได้พี่น้องได้อ อย่ามันขม เดี๋ยวคั่วแล้วครับกะสิมาล้างอีกรอบหนึ่ง ไว้
ตกใจยิน หนาวพอจะเป็น
พี่น้อง น้ำผดแล้ว ใส่ปลาลงไป เดี๋ยวรอปลาสุกพี่น้อง เฮากะสิได้กินข้าวแลงกันแล้ว ตอนนี้ก็สุกแล้วพี่น้อง ปลาสุกแล้ว เฮากะใส่ผักบั่วลงไป แล้วก็ตามด้วยใบขิงพี่น้อง จะได้หอมๆ แล้วก็ใส่ผักขะแยงลงไปพี่น้อง จะได้หอมๆ สุกแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ ผักขะแยงครับพี่น้อง ผักสะแยง หอมคักปาน หอมคักปานหยังพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง ต้มส้มปลาพี่น้อง กะทีแรกว่าจะแกงหั้นแหละ แต่ว่าเด็กน้อยเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ก็เลยมาเป็นต้มส้ม แต่ใส่หมากเผ็ดพี่น้องเอ้ย อ่ะ ลงมือละ อ่ะ คนละบ่วง บ่วงไผบ่วงมัน ชิมเบิ่งเด้อบัดนี้
หนูไปตองตัว มันสิลายเกิน
ต้มส้มแต่ว่าใส่หมากเผ็ดนำพี่น้อง ก็ใส่บ่หลายหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีหมากเผ็ดหลอ เพราะว่าเด็กน้อยสองคนเนี่ยเขากินเผ็ดบ่ได้
ได้เลย
ได้ปะ
สาวมาเก่งนะ
บ่อยากเห็นคนไห้นะ กิน กินละกิน ใครแต่บ่มายุ่งพี่น้อง เพราะว่าดังไฟในกองตะล่างมันควัน ขอจุดมือ บอกลาพ่อแม่พี่น้องเด้อบัดนี้ หยบเด้อหยบงามเด้อ มา เอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องหน่อยเด้อ กับทีมงาน อะไรครับ ทีมงานหากินหมานเนาะตั้งชื่อใหม่ <laughs> เปลี่ยนเป็นทีมงานหากินหมานพี่น้องพี่น้องขอลาไปก่อนเด้อสบายดีพี่น้องบ๊ายบายบายด้วยบ๊ายบาย บาย